ของ เสียงอะไรวะทุกคน รีบเดินทางไปข้างหน้าต่อดีกว่าทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะนี่ทุกคนที่ผมบอกไปว่า เฮ้ย ปกติมันจะอยู่สองคนนะชาวบ้านบอกแต่นี้มันอยู่แค่คนเดียวทุกคน ผมไม่รู้ว่าชาวบ้านนับถือกันแบบไหนนะแต่อยู่ในป่าบำเพ็ญศีลใช่ไหมครับ
ใช่เจ้ามีอะไรหรือเปล่า
อ๋อพอดีว่าผมก็จะมาหาท่านเหมือนกันครับเพราะว่าผมได้ยินชาวบ้านพูดว่าท่านเนี่ยบำเพ็ญศีลอยู่ในป่า
ตอนนี้อายุข้า เก้าสิบแปดปีแล้ว
ได้ยินครับ ทุกคนท่านอายุเก้าสิบแปดปีแล้วนะ ยังดูแบบแข็งแรงมากๆเลยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเองจะไปที่ ป่าแห่งหนึ่งนะซึ่งป่าแห่งนั้นเนี่ย ผมได้ยินชาวบ้านไปทำบุญกันนะว่าเหมือนมีชายชุดขาวสองคนถือศีลอยู่ในป่านะเพื่อให้คนทำบุญ เดี๋ยววันนี้ผมเองก็จะไป ดูเหมือนกันว่า สองคนนั้น ที่ชาวบ้านพูดถึงกันน่ะ มีจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่ภาพลวงตานะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมเองก็จะไปดูนะมันอยู่ตรงฟากป่าฝั่งนู้นนะที่ผมกำลังจะไปตอนนี้ ก็ตอนนี้ผมเองก็รู้สึกว่า ร่างกายผมดีขึ้นแล้วนะหลังจากที่ ผมไปหาท่านชีปาขาวมา คือผมเนี่ยไม่ได้ เป็นอะไรมากนะถูกแค่พวกผีป่าเล่นงานนะครับทุกคนก็ไปทำพิธีกับท่านชีปาขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไปก็เดี๋ยวเดินทางกันไปที่ป่าแห่งนู้นดีกว่านะทุกคนก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปเพื่อพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปพร้อมแล้วเดินทางกันเลยดีกว่า ครับทุกคน ก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเดินทางมาก็ ไกลพอสมควรแล้วนะ ผมบอกเลยว่า ป่าที่ผมกำลังจะไปตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ วังเวงด้วยนะทุกคนป่าผืนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่า ชายสองคนชุดขาวแล้วนะเป็นคนดีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังบอกให้กับทุกคน ไม่ได้นะว่าเขาเนี่ย เป็นคนดี หรือเป็นคนชั่วนะ ผมยังไม่เจอกับตาผม ผมต้องไปเจอกับตาก่อนนะถึงผมจะ ดูว่า เขาเนี่ยใช่คนดีหรือเปล่านะ หน่อไม้ทุกคน สวยๆนะเนี่ยแบบเนี้ยสวยเลยอะ แต่ผมไม่เด็ด เพราะว่าผม ปล่อยให้มันขึ้นใหญ่กว่านี้ดีกว่านะ ไปทุกคน ครับทุกคนก็ ตอนนี้ผมอยู่ในดงป่าไผ่ที่ค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยนะ ก็อีกไม่ไกลละก็คงจะถึงที่ของ สองคนนั้นนะ แต่ผมไม่รู้ว่า ผมเองเนี่ย จะเจอหรือเปล่านะ เขาอาจจะ ทำสมาธิเดินป่าอย่างเงี้ยนะทุกคน เพราะ ผมไปถามชาวบ้านมาว่าชาวบ้านก็บอกว่า ก็มีท่าทางก็เหมือนคนทั่วไปปกตินะ ทำสมาธงสมาธิ ก็มีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยก็ไปนำของเนี่ยไปให้กับ สองคน ชุดขาวนะ ทุกคนเดี๋ยวขอหาจุดนั่งพัก จุดหนึ่งก่อนนะนี่ไงถึงละเดี๋ยวก็เดินทางต่อเลยถ้านั่งพักเสร็จนะ ขอนั่งพักจุดนี้เลยแล้วกัน นะ เสียงนกอะไรก็ไม่รู้ร้องดังลั่นเลยทุกคน ก็ผมเนี่ยอาการเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะทุกคนแต่ก็ยังมี หวัดอยู่พอสมควรนะ แต่เรื่อง ปวดหัวตัวร้อนเนี่ยไม่มีแล้วนะเหลือแค่หวัดอย่างเดียวนะครับทุกคน ขอนั่งพักตรงนี้นะ โอ้โห ทุกคน หน่อไม้กำลังจะแตกขึ้นมาใหม่เลยเนี่ย โอเคทุกคนขอพักตรงนี้ก่อนนะ ผมเนี่ยจะไปดูนะว่ามันเนี่ยใช่คนดีอย่างที่ ชาวบ้านพูดถึงกันหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นแค่ หลอกลวงคนให้มา บริจาคของแบบถวายของให้พวกมันนะโดยที่พวกมันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วก็มีของ เสียงอะไรวะทุกคน รีบเดินทางไปข้างหน้าต่อดีกว่าทุกคน เหมือนจะเป็นเสียงของพวก สองคนชุดขาวนั้นหรือเปล่านะไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ เดินทางมานะ ครับทุกคน ก็ผมเองก็ตามเสียงที่ผมได้ยินมาได้สักพักแล้วนะ ก็ยังไม่เจออะไรเลย ตอนนี้คิดว่า ไอเสียงที่ผมได้ยิน น่าจะมาจาก ที่ของ นะ ไอสองคนชุดขาวนั้นหรือเปล่า นะครับทุกคนเดี๋ยวเรา รีบไปดูกันเลยดีกว่านะ ก็เดี๋ยว อาจจะไม่ได้พูดตลอดคลิปนะทุกคนจะถ่าย เป็นส่วนมากดีกว่านะถ่ายดีกว่าไม่พูดเยอะนะทุกคน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศแบบนี้นะ ช่วงระหว่างเดินทางเนี่ย นะครับ คน เสียงน้ำดังมากๆนะ นี่ก็เริ่มจะเดินทางไปถึงน้ำอีก แล้วหรือเปล่านะ ทุกคนครับ ผมมาจุดตรงนี้แล้วเนี่ยแดดเนี่ยเปรี้ยงเลยนะทุกคน ไป เดี๋ยวขอเดินทางไปหาเสียงไอ้นั้นก่อนผมว่าน่าจะเป็น เสียงนั้นแหละที่มันเป็นไอ้สองคนชุดขาวนะครับทุกคน ไป เสียงมันอยู่ใกล้ๆนี่เองนะทุกคนผมว่า ได้ยินไหมทุกคน เสียงมันชัดเจนมากๆเลยนะ ผมขอรีบไปหาให้เจอก่อนนะครับทุกคนถ้า ผมเจอแล้วเนี่ยผมก็จะ อัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะตอนนี้ขอรีบเดินทางก่อนนะ ในอย่าง เพื่อให้ลดเวลาในการเดินทางด้วยนะมัวแต่ถ่ายอยู่อย่างนี้ก็ไม่ถึงสักทีนะครับทุกคน ไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินตามเสียงของที่ผมได้ยินมาเนี่ยถึงลำห้วยแล้วนะเสียงมัน อยู่ข้างบนนู่นนะแต่ผมเนี่ยขอพักตรงนี้ก่อนเพราะว่าต้องเดินตามลำห้วยขึ้นไปนะครับทุกคน ก็เดินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่าต้องปีนหินอย่างเดียวเลยนะ เดินตามน้ำไม่ได้เลยถ้าเดินตามน้ำปุ๊บเนี่ยลื่นแล้วก็กางเกงเนี่ยเปียกแน่ๆนะก็เลยเหยียบหินขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะทุกคนเจอไหม ไปก็ทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนด้วยนะ ให้กำลังใจผม ในการเดินทางครั้งนี้ด้วยว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ แต่ก็ภาวนา เจอขอให้เจอนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป ครับทุกคน ตอนนี้ก็ต้องเดินทางตามหินแบบนี้ไปก่อนเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่าทางน้ำที่จะเดินไปเนี่ยมันไม่สามารถเดินได้นะทุกคน เพราะว่ามันลื่นนะ เดี๋ยวก็จะเหยียบหินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เฮ้ยแป๊บนะทุกคน เหมือนผมจะเจออะไรแล้วนะ เมื่อสักครู่เนี่ย สองคนหรือเปล่า ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ เดี๋ยวขอใกล้วันนี้ก่อน เพราะว่ามันอยู่หลังหิน ไม่สามารถที่จะเจอได้นะ ถ้าอยู่ตรงนี้มันต้องไปข้างหน้าอีกหน่อยถึงจะเจอ แต่ตาเปล่าผมจะเจอแล้ว ในกล้องมันอาจจะยังไม่เจอนะทุกคน ไป เมื่อสักครู่ผมลื่นตรงนี้ไปนะ โอ้โห กล้องมันก็ดับไปเลยนะ ดีนะไม่เป็นไรมากทุกคน ลื่นเฉยเลยทุกคนดูดิ ไปไปไป เจอแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเรารีบไปเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วตอนนี้ เหมือนเขากำลังทำพิธีอะไรสักอย่างนะ มีเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเสื้อขาว ผู้หญิงน่ะ เป็นคล้ายๆ เหมือนมาทำบุญหรือเปล่า มาให้ของกันนะครับทุกคน ไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะ นี่ทุกคนที่ผมบอกไปว่า เฮ้ย ปกติมันจะอยู่สองคนนะ ชาวบ้านบอก แต่นี้มันอยู่แค่คนเดียวทุกคน ผมไม่รู้ว่าชาวบ้านนับถือกันแบบไหนนะ แต่ที่รู้ตอนนี้เหมือนมีคนมากราบไหว้คนหนึ่งนะ น่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปพูดคุยทักทายเขาดูนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชาวบ้านล่ำลือนับถือกันหรือเปล่านะ
ว่า
ท่านครับ
เจ้าเป็นใครกันเข้ามาทำอะไรที่นี่
คือท่านคนที่อยู่ในป่าบำเพ็ญศีลใช่ไหมครับ
ไม่เจ้ามีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พอดีว่าผมก็จะมาหาท่านเหมือนกันครับ เพราะว่าผมได้ยินชาวบ้านพูดว่าท่านเนี่ยบำเพ็ญศีลอยู่ในป่า
อืมใช่แล้ว
แล้วอีกคนล่ะครับที่ชาวบ้านเจอครั้งก่อนสองคนนะครับท่าน
เขาอยู่อีกฟากด้านบนของป่า
อ๋อ
อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งล่ะเจ้ามีเรื่องอันไหนล่ะ
เปล่าครับ ผมก็อยากจะมากราบไหว้ท่านเหมือนกันครับ
เขามาสิเขามากราบไหว้ได้เลย
ครับครับครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้ท่านนะ ผมดูเนี่ยท่านก็เหมือนเป็นคนที่ชาวบ้านนับถือกันนะ
หญิงสาวผู้นี้ก็เป็นชาวบ้านทั่วไป
ครับ
ขอมากราบไหว้ข้าเหมือนกัน
ครับครับครับ ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าตั้งข้างล่างเนี่ยมันจะต่ำเกินไป ขอตั้งข้างบนนี้ดีกว่านะ
เจ้าขยับมาตรงนี้ก็ได้ เราให้ชายผู้นั้นนั่งตรงนี้
ทุกคนก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะทุกคน
ระวังลื่นด้วยล่ะ
ผมก็ต้องขออภัยนะ ไม่ได้เตรียมอะไรมาคิดว่า จะไม่เจอด้วยซ้ำนะ แต่วันนี้เจอแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะทำเนียนไปก่อนนะว่า
ที่ยัง
เป็นคนดีหรือเปล่านะ
เจ้าเคยระวัง
เราก็จะคอยสังเกตเขาก่อนนะทุกคน ผมเองก็ไม่ค่อยเชื่อคนที่บำเพ็ญศีลในป่านะ นอกจากท่านชีปาขาวนะครับทุกคน ขอไปกราบไหว้ท่านกันเลยครับทุกคนท่านครับ ท่านมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
อายุไปถั่วแล้ว
โอ้
ตอนนี้อายุค่ะ เก้าสิบแปดปีแล้ว ได้ยิน
ได้ยินครับ
เจ้าอึ้งไปหน่อยนะใช่ไหม
ทุกคน ท่านอายุเก้าสิบแปดปีแล้วนะ ยังดูแบบแข็งแรงมากๆเลยทุกคน
เจ้าอยากแข็งแรงเหมือนข้าไหมล่ะ
อยากครับ ท่านมีวิธีไหนเหรอครับ
แค่น้ำสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์
โอ
อ้อก ดื่มน้ำหวาน เป็นเวลา หนึ่งร้อยวัน
หนึ่งร้อยวันเลยเหรอครับท่าน
ได้ ระวังเจ้าตกนะเจ้าสาวน้อย
ตอนนี้ชาวบ้านนี่ก็มากราบไหว้ท่านเหมือนกันใช่ไหมครับ
นางคนนี้คอยนำผลไม้ของกินมา เรา
ดีมากเลย อยู่ท่ามกลางน้ำห้วยแบบนี้นะทุกคน
อืมเจ้านี่นะ เป็นคนที่โชคดีมากๆเลย
ครับ
แต่เจ้า เป็นคนที่ชอบ ประมาท เชื่อใจคนง่ายไปหน่อย
ครับ ครับท่าน
ไหม
ใช่ครับ
ข้าอยากให้เจ้า มีสติสมาธิเข้าใจไหม
เข้าใจครับท่าน
อืมเวลาแม่เจ้าพูดอะไรเจ้าก็ฟังบ้าง เข้าใจไหม เจ้าอย่าเถียงข้าข้าพูดเรื่องเรื่องจริง ไม่นานมานี้เจ้าทำให้แม่จะร้องไห้ใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมพี่ครับ
ครับ
อืมนะ เพราะความประมาทของเจ้า นำมือมาเดี๋ยวข้าขอดูโชคชะตาของเจ้าสักหน่อย
ได้ครับ
อืม แหล่งนี้มันไม่ประสบการณ์เงินเจ้าจะเก็บไม่อยู่ เงินจะไหลออกไหลออกเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
เลยไม่ได้ จะทำอะไรคิดก่อนเงินเจ้าไหลออกอยู่เรื่อยๆเก็บเงินเก็บทองไม่ได้ อืม ทำบุญเยอะๆต่อดวงชะตา ไปทำบุญที่วัดบ่อยๆเจ้าจะได้ มีโชคมีลาภคนอื่นเขาบ้าง ดวงเจ้านี้มันสุดมากๆเลยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
คนอื่นเขาจะได้ดีแล้วแต่เจ้าอยู่ที่เดิม ใช่ไหม
ครับ ขอบคุณครับท่าน ทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเดินทางกลับแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เจอท่านแล้วนะทุกคนถือว่าโชคดีที่ท่านเตือนกำทานแบบนี้ให้ระวังขึ้นกว่านี้นะครับ ทุกคน ท่านครับงั้นผมขอตัวลาก่อนนะครับ
โชคดีโชคดี
บายทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ
เวลาเจ้าไม่ต้องกลัวอยู่นะ